สองพระเอกขวัญใจชาวบ้านมาตรฐานลิเกไทย พระเอกเสียงอ้อนกิตติกร ชัยโย
กิตติกร ขอฝากตัวแม่ทูลหัว หน่อยได้ไหม รักนิดเดียวก็ได้ เจือจานน้ำใจ ได้ไหม คนดี
มาพร้อมกับศิษย์เอกอาจารย์บุญเลิศนาถพินิจศิลปินแห่งชาติ
พระเอกหน้าใหม่น้อยใจพ่อแก
พระเอกที่น่าคบก้องภพนาถพินิจ ชมศิลปะการร้องการรำ พระเอกนางเอกรับเชิญอีกคลับคลั่งทุกค่ำคืน ชมกันอย่างจุใจ
ลมหนาวโชยมาไอ้หนุ่มบ้านนาต้องมาหนาวใจ หนาวลมห่มผ้าถ้าหนาวกายหนักหนาต้องมาพิงไฟแต่ว่าผมนี้มาหนาวใจโทจะมีใครรักษาใจผมที